ไอติมกำลังจะไปขึ้นเครื่องค่ะทุกคน ได้เวลาแล้ว ตื่นเต้นไหมวะ ไอติมอย่าร้องนะ ห้ามร้องนะอ้วน อยู่ในเครื่องแล้ว อีก1 ชั่วโมงเจอกัน ไม่ค่อยเห็นหรอก ไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเลยทุกคน
หลอดไฟนี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่ออยู่ในน้ำ
มีเด็กด้วย
In the nighttime, pull the strap to activate the light bulb.
มีเด็กเบบีด้วยอยู่ข้าง หน้า
This light bulb will be activated when immersed in water.
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศภายในเครื่องบิน หน้ากากออกซิเจน
แม่น้องไอติมบ่ได้นั่งติดหน้าต่างเนาะพี่น้อง ซูมให้เบิ่ง <laughs> ซูมให้เบิ่ง เบิ่งแต่ท้องฟ้า
และเพื่อความปลอดภัยกรุณารัดเข็มขัดที่นั่งทุกครั้งเมื่อนั่งกับที่หรือเมื่อมีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่โปรดงดสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าตลอดการเดินทาง
อยู่บนฟ้าแล้วไอติมไม่ร้องเลยทุกคน
การสูบบุหรี่หรือทำลายเครื่องจับกลในห้องน้ำเป็นการทำผิดกฎหมาย
เฮ้ย เก่งมาก
หากมีข้อสงสัยประการใดผู้โดยสารสามารถสอบถามได้ ผู้โดยสารสามารถสอบถามได้จากพนักงานต้อนรับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางในเที่ยวบินของเราค่ะ
เก่งมากเลยอ้วน
Ladies and gentlemen, in a few moments we will be commencing our onboard service, followed by food and beverage sales. You may find a selection from our menu in the seat pocket. For passengers who have pre-ordered meals, kindly present your boarding pass to the cabin crew.
อี เก่งมาก เลยลูก
For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened whenever you are seated.
เก่ง เก่งเก่งเก่ง เก่ง
Or when the seatbelt sign is on in case of unexpected turbulence.
ตบมือ ตบมือตบมือ แซ่บปะ แซ่บปะ มั้ง แซ่บปะ แซ่บปะ กินนมบนท้องฟ้า แซ่บปะอ้วน
เราและหากมีข้อติชมประการใดเรายินดีรับฟังความเห็นท่านเสมอ
ถึงแล้ วไอ้อ้วน บ่หายเลยทุกคน
เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ 1318 และช่องทางไลน์ @นกแอร์หรือคลิกที่เว็บไซต์
เก่งแฮ ง อ้วน
nokair.com
ฮะไม่เห็นหน้าแนวนั้น
นกแอร์สายการบินของคนไทยทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ
จิมทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> ถึง สนามบินอุบ
Ladies and gentlemen, we have now landed at
ล แล้วตบมือหน่อยตบมือแปะๆแล้วเร็ว
Ubon Ratchathani International Airport. It is
ตบมือแปะๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
10:28 a.m. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop.
เก่งมากไอติม เก่งมา ก ทำหน้า งง ถึง
Use caution.
แล้ว ไอติมคือไม่ร้องเลย เก่งมากๆ เดี๋ยวจะไปเอากระเป๋าก่อนเนาะทุกคนเนาะ กระเป๋าอยู่ข้างใน แล้วก็จะเมารถเมื่อ เป็นไงบ้างติม หึ ไอติมเก่งแฮงทุกคนก็หายเลย เก่งเกินไอติมเนี่ย กระเป๋าไอติมมาแล้ว สีชมพู คู่กับอันนี้ <laughs> สีชมพูชมใจ แล้วแม่น้อยติมกับสีเมารถข้างนอกเมื่อเนาะพี่น้อง 1,000 บาทเนาะ โทรหาเพิ่นละล่ะ โทรหารถละล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลยดีกว่าเนาะ จากอุบลไปกันทรลักษ์กะบ่แน่ใจว่าจักโลพี่น้องก็ประมาณเกือบ 40 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะ โอเค พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลย ถึงแล้วพี่เลิฟสวัสดีค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นมาก พี่แพรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้อง แบตกับจิเบิร์ด
อุ้ยเยนู
ติม เยนูมาแล้ว แม่สวัสดีค่ะ นอนกำลังตื่น
จำกันได้ไหมนี่
แม่น้อยติมหอนเฮือนแล้วนะคะ อยู่นี่ก็เป็นร้านขายข้าวด้วยพี่น้องอยู่ในโตเมืองอำเภอกันทรลักษ์เนาะนี่บ้านแม่น้อยติม เสรีไทยข้าวถ้วย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อข้าวแม่น้อยติมได้เนาะมีข้าวสารข้าวถ้วยข้าวเหนียวเนาะพี่น้องพี่เลิฟพี่เลิฟรอแม่ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม เกือบไม่ได้มาแล้ว อ้าวตื่นกี่โมง ผุนพอนอนอยู่ พ่อสวัสดีค่ะ ไอติมงงฮะ ไอติมบ่หายเลยได้แม่ คนละสีเลยกับพ่อใหญ่เหมือน
ไปตากแดด
กระมังค่ะ เฮ้ยพี่เลิฟ
ปวดฉี่ปวดเยี่ยวสิบ่มีผู้
เออ มีคนเลี้ยงนะพี่น้องนี่ละคนเลี้ยงวันละหลานนี่ละ คนละสีบ่ยานบ่หายเลยแบบเก่งแห้ง
มาเด้อขวัญน้องตะวันมาเด้อโอ้ขวัญน้องไอ
ไอติมบ่ยานบ่หายเลยคืนเครื่องหัวเสยคืนเครื่องน่ะ
น้องไอติมมาอยู่เฮือนน้องแม่เด้อ
อะไรลูก อ๋ออยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวแม่เปิดให้ดู เดี๋ยวแม่เปิดให้ดู
ให้กระเทียมไปอาบน้ำก่อน
ตะเทียนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไอติมเดินได้หรือยังไอติมแม่เอาไปหาหน่องไปหา
เอ้ยมันกอดกันเลยกับน้อง ยกไม่ไหวอะนะยกไม่ไหว อะไรพี่เลิฟ
ไม่ไหว
ทำไมไม่ไหว น้องตัวนิดเดียวเอง
แล้วหนูยิ้มใช่ไหมยายเทียนลูกมาหยาน
ไอติม
เมย์คือหยาน ไอติมยิ้มใช่ไหม ไอติมไม่กลัว
โอ้ยเปลี่ยนเพิดก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเพิดให้ไอติมก่อนเนาะพี่น้องตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวอาบน้ำให้ไอติมก่อน
น้ำกินข้าวไปเลย
เออ งงงงงงบยานไพ่ไอติมว่ะ <laughs> อาบน้ำให้ไอติมแล้วเรียบร้อย
ทำไมมันสั้นอ้อต้อยไงวะ
<laughs> สั่นเพ่งแล้วพอนะ
มันสั้นจังเลยเว้ย
ขากะตั้นๆเขียนกะสั่นๆ
มันทำไมสั้นจังไงเนี่ย
ไหนพี่เลิฟไปทำอะไรพี่เลิฟ อ้าวพี่เลิฟอยู่ไหนพี่เลิฟ อ้าวทำอะไร นี่ก็เป็นครัวเนาะพี่น้องครัวบ้านแม่น้องไอติมบ้านหลังนี้อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องอยู่ใกล้ๆสภ.กันทรลักษ์เนาะค่ะแล้วก็ใกล้ๆโรงพยาบาลกันทรลักษ์แล้วก็อำเภอกันทรลักษ์ นี่ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะมีข่าวส่งข่าวสาร มาแล้วเลยพี่เลิฟเนี่ยพี่เลิฟเตรียมล้างอึให้น้องเลยโอเคไหม โอเคไหม
แป๊บเดียวไอติมกดมั่วเลย
ติมกดมั่วเลย เตรียม พี่แฝดไปซื้อกับข้าวให้เอื้อยอยู่นะคะให้แม่น้อยติมอยู่หิวข้าวแห้งพี่น้อง มื้อเช้าบ่ได้กินอิหยังเลยออกมาตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ได้ซื้ออิหยังในสนามบินกินเลยนะคะ บรรยากาศนอกร้านกะ เงียบๆนะพี่น้องมันก็บ่ได้ขายดีคือจัง อยู่กรุงเทพนะคะเนาะ อยู่ตรงข้ามกับหน้าวัดสิรินะคะนี่ก็เนาะหน้าวัดสิริ บรรยากาศนอกร้านกะ เงียบๆนะพี่น้องมันก็บ่ได้ขายดีคือจัง อยู่กรุงเทพนะคะเนาะ อยู่ตรงข้ามกับหน้าวัดสิรินะคะนี่ก็เนาะหน้าวัดสิริ หม้องนี้ก็สิเป็นร้านซักรีดแล้วก็ร้านกาแฟนะคะพี่น้องแล้วก็สิมีเซเว่นแล้วก็เลยไปพู้นมันก็สิเป็นโรงพยาบาลกันทรลักษ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคมนะคะพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบๆเหงาๆเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้อยติมสิ อันนี้เป็นร้าน กายภาพบำบัดนะคะ อันนี้เคอรี่บ่มาเปิดใหม่มั้งแม่น้อยติมกำลังเห็นเนาะเพราะว่าช่วงปีใหม่บ่เห็นเนาะพี่น้องกำลังมาเปิด เดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้อยติมสิ พาทัวร์อำเภอกันทรลักษ์เนาะเพราะว่าตอนแรกว่าสิ เมื่อมื้อแลงเนาะพี่น้องแต่ว่ามันเมื่อยรถแรงก็เลยบอกบ่าวลาวว่า ขอเมื่อมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นยามแลงพี่น้องก็สิได้นอนนำลูกอีกคืนนึงเนาะค่ะเนาะ โอเคพี่น้องแม่น้องไอติมกะ สิขอตัวลาไปก่อนแล้วผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ฝาก มาซื้อข้าว
ไอติมได้เห็นไหนเนี่ยไอติม
ร้านของแม่น้องไอติมแม่เด้อ
เนี่ยเอาพี่เลิฟไปแล้ว
ไอติมบ๊ายบายก่อนไอติมบ๊ายบาย
เนี่ย
ไอติมกับตา บ๊ายบายอ้ว
บายก่อนบายบายก่อนอ้าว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 
น
ไปถึงเมื่อแล้วบ่เนี่ย
บอเมื่อมื้ออื่น โอเคพี่น้องคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมแม่เด้อมาพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
เลิฟไปไหน